รถปีสิบเจ็ดนะครับจดปีสิบแปดนะครับรถเอกสารครบโอนนะครับพรบหกห้านะครับรถรถวิ่งไม่ถึงห้าร้อยโลนะครับผม รถบ้านมือเดียวเลยนะครับรถเจ้าของเขาขี่มือเดียวเลยนะครับผม รถใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับผม ใช้งานยาวๆเลยนะครับ มีรอยขีดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตามนี้เลยนะครับระบบไฟติดหมดนะครับไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟแต่ติดหมดนะครับ แต่ดังปกตินะครับผม ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับ รถไม่ค่อยได้ขับนะครับเจ้าของเขา ไม่ค่อยได้ขับนะครับผม ดูคลิปดูรายละเอียดก่อนโอนมัดจำนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟังเสียงนะครับผม รถสวยๆเลยนะครับผม